ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการเตือนสภาวะเตือนในเรื่องของ ภาวะสงครามอิสราเอลกับอิหร่านค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ใครที่ติดตามข่าวสารกันอยู่ในช่วงนี้ก็จะเห็นออกมาเยอะมากๆเลยนะคะในเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้ห่วงแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็อิหร่านด้วยนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากๆเลยสำหรับสถานการณ์นะคะโดยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยถึงในเรื่องของกรณีการสู้รบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลค่ะว่าตามที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟนะคะได้มีการประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอลให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเนื่องจากเกิดการโจมตีจากอิหร่านนั้นนะคะทันทีที่ทราบข่าวเนี่ยก็มีความห่วงใยต่อแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลว่าจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเพราะว่าพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็ ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้นายกิตธนาศรีสุริยะนะคะ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะประเทศอิสราเอลได้มีการเร่งตรวจสอบและก็ดูแลแรงงานไทยอย่างใกล้ชิดนะคะทันทีเลยซึ่งก็จากการรายงานก็พบว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บนะคะหรือว่าเสียชีวิตจากการโจมตีจากสถานการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะในด้านของ นายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานก็ได้บอกนะคะว่าขอให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลทุกคนค่ะปฏิบัติตามมาตรการของทางอิสราเอลอย่างเคร่งครัดติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางสถานทูตไทยอย่างใกล้ชิดแล้วก็ขอให้ติดตามประกาศของแต่ละท้องถิ่นหรือว่าการแจ้งข้อมูลมายังฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะถ้าหากว่าต้องการขอรับความช่วยเหลือหรือท่านเนี่ยได้รับผลกระทบเพื่อที่จะวางแผนในการให้ความช่วยเหลือต่อไปนั่นเองแล้วก็ขอให้ญาติพี่น้องของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไทยทั้งสถานทูตและกระทรวงแรงงานเนี่ยจะให้การคุ้มครองดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็จะเร่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย ทั้งนี้นะคะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะก็ได้มีการออกประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอลถึงแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยโดยขอให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ1ก็คือห้ามมีการชุมนุมมากกว่า 1,000 คนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วก็ปิดสถาบันการศึกษา 2นะคะในพื้นที่สู้รบห้ามชุมนุมมากกว่า30คนและ3ค่ะสถานที่ทำงานเปิดได้เฉพาะที่มีห้องหลบภัยโดยรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศปิดน่านฟ้าและงดเที่ยวบินทั้งหมดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะหรือว่า 0:30 น.ของวันที่14เมษายน2567เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงสำหรับคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะคะสามารถที่จะติดต่อได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทอาวีฟหมายเลขโทรศัพท์ +972 546 36 8150นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันอยู่แล้วก็มีพี่น้องที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหนค่ะคุณผู้ฟังก็สามารถแจ้งไปยังพี่น้องที่เป็นแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นได้นะคะหรือจะโทรไปที่ call center ของกรมการกงสุลค่ะ02 572 8442นะคะซึ่งก็ช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากๆค่ะคุณผู้ฟังก็รอติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดแต่ต้องบอกก่อนว่าอย่าตื่นตระหนกไปนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลของไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลของเราอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ